โด เจทอง
นี่แล้วแกจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่แต่งหรอกพ่อ เจ๊ ลูกเป็นอะไร
โดรู้ไหมว่าตอนที่โดไม่อยู่ลูกร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วเจ๊ทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
โดก็ออกไปทำงานหาเงินมาให้ใช้เหมือนกันนะ เจ๊จะอะไรจากโดอีก
ไม่รู้ไม่รู้
เราสองคนจะผ่านไปด้วยกันนะ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
เจ๊ ผมซื้อของฝากเจ๊มาเพียบเลยนะ เห็นเจ๊บอกไม่ค่อยมีน้ำนมอ่ะ ก็เลยซื้อแกงเลียงมาให้ด้วย เจ๊ เจ๊ ไปไหนของเขาวะ ดอมครับ มาหาพ่อมา โอ้ ใครทิ้งดอมให้อยู่คนเดียวครับหืมโอ้ น้องดอมของพ่อ อืม
โด เจ๊ขอโทษนะ แต่เจ๊ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ๊ยังไม่พร้อมจะเป็นแม่คน เจ๊ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิต และมีสภาพแบบนี้ โดจะด่าจะว่ายังไงก็ได้ ฝากโดดูแลลูกแทนเจด้วยนะ ขอเวลาเจ๊ไปตั้งสติ หางานทำ ไว้เจ๊พร้อมเมื่อไหร่ เจ๊จะส่งเงินมาช่วยค่าเลี้ยงดู ส่วนเรื่องของเราสองคน เจ๊ขอให้เรากลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ถ้าโดเจอคนที่ดีกว่า ก็ให้มีความสุขในชีวิตคู่ครั้งใหม่ รัก เจ๊นก
มาลูก
เวลาเคยรักใคร
ดอม
เทใจไปทั้งใจ
แม่เขาไม่อยู่กับเราแล้วนะลูก ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนแล้วนะ
รักที่อ่อนโยน
พ่อรักหนูนะ
กลับเป็นของมีคมที่ทิ่มแทงใจเธอที่แสนดี อ้อมกอดที่แสนอุ่นจูบที่ต้องแบ่งใช้ นี่นะหรือคือสิ่งที่ได้
เราเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวทำไงวะแบบ
ที่จะ
กลัว
ต้อง
กลัวทำไม่ได้ เฮ้ยทำไงดีจะเติมเต็มให้ลูกมีทั้งสองอย่างยังไงก็กลัวมันอยู่ช่วงนึงก็คือกอดแล้วแบบว่าลูบหัวแล้วก็ร้องไห้
ไอโด กูโอนเงินให้มึงละ มึงเช็คดู
เออ ขอบใจมากเลยว่ะเพื่อน แต่
เออ มึงไม่ต้องคิดมากหรอก ถือซะว่าอันเนี้ยเป็นค่ารับขวัญหลาน ตั้งแต่หลานเกิดอ่ะ กูยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยว่ะ มัวแต่ยุ่งๆอ่ะ
แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะ
ตั้งแต่พ่อกูเสีย กูก็ปลูกบ้านให้แม่กู แล้วก็มีร้านกาแฟแล้วก็รีสอร์ทเล็กๆอ่ะ กูรูปให้ดู เนี่ยรีสอร์ทกู
โอ้โห มึงแม่งสุดยอดเลยว่ะ พูดคำไหนแม่งเป็นคำนั้นจริงๆ
ก็กูอะเคยเตือนมึงแล้ว ว่าชีวิตอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนเว้ย ให้รู้จักเก็บเงิน
แต่กูว่า ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นกูจะไปอยู่กับพ่อแม่ว่ะ เออ ตอนนี้มึงยังรับงาน วี ไอ พี งานพิเศษอยู่ปะวะ
กูไม่ทำแล้วว่ะ แต่ก็พอมีคนที่รู้จักที่เขายังทำอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรที่มึงพอทำได้เนี่ย เดี๋ยวกูรีบบอก
ขอบใจมากเว้ย
เออ มึงไม่ต้องคิดมากหรอก สู้ๆ
ไปไปโรงเรียนกันดีกว่าตั้งใจเรียนรู้ไหมครับคนดีหืม นี่คุณย่าแล้วคุณย่า เรียกคุณย่าก่อน
คุณย่า
เออเรียกคุณย่าแล้วอ่ะ
ไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
อ่ะคุณย่าก่อนอึ๊บ
ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
อึ๊บ
น้องมันต้องใส่ให้ครบ
คะ ตั้งใจเรียนนะลูก
ไม่ใส่กระดูกไปด้วย
ให้ยากอดทีหนึ่ง ไปได้เลย
เออ อุ้ยอ่ะอุ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวหลานปู่ จะไปโรงเรียนเหรออุ้ยคุณพ่อแต่งตัวให้เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหหล่อจังเลยลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะ อืม
ไป เออ ดอมครับวันนี้คุณพ่อลืมให้ค่าขนมใช่ไหมครับ
ครับพ่อ
นี่ลูก ดอมครับ วันนี้พ่อลืมกดเงินมาดอมใช้เหรียญไปก่อนนะครับ
ครับพ่อ
เป็นเด็กดีนะครับ กอดกัน รักลูกนะ
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ ผมฝากลูกด้วยนะครับ
ได้ครับไปเด็กๆไปกันลูกไปลูกแพท
ฮัลโหลอาร์ม จริงดิ เฮ้ยได้ดิวะช่วงนี้กูว่างอยู่เลย โอเคโอเค งานเพื่อนเที่ยว
เออ ก็ประมาณว่ามึงก็ไปเที่ยวกับเขากับคนที่สนใจมึงอะเหมือนแบบ feel เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องมีเซ็กนะเว้ย หรือแล้วแต่ความสมัครใจของมึงเลย สนใจปะล่ะ
อืม ถ้าแค่นี้กูโอเคว่ะ
เออต้องอย่างนี้สิวะไม่เกี่ยงงานแบบเนี้ยค่อยน่าช่วยหน่อย เดี๋ยวกูเอาเบอร์ของพี่เขาเนี่ยให้กับมึงแล้วมึงไปคุยต่อเองนะ
เข้ามาก่อนจ้ะโด เดี๋ยวโดเอาของวางไว้บนโต๊ะเลยนะจ๊ะ
ได้ครับ โห ห้องพี่แอร์นี่สวยจังเลยนะครับ
ขอบใจจ้า ทานน้ำก่อน
ขอบคุณครับ
โดรู้ไหม พี่อะ เริ่มติดใจโดแล้วนะ พี่รู้สึกว่า พี่เลือกไม่ผิดเลยจริงๆ และพี่ก็โชคดีมากเลยที่เลือกโด
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
ใช่สิจ๊ะ เพราะว่าตั้งแต่ผัวฝรั่งพี่ตายไปอะโด โดรู้ไหม พี่อะเหงามากเลยนะ พี่เหงาจริงๆนะโด
พ่อครับดอมจะเป็นเด็กดีให้พ่อภูมิใจครับ
ทำไมอะโด
คือผมยังไม่พร้อมอะครับพี่
ถ้าเรื่องทำให้พร้อมอะมันไม่ใช่เรื่องยากนะจ๊ะโด เดี๋ยวพี่จัดการให้เองจ้ะ
ผมเกรงใจลูกอะครับ พี่แอร์ครับ พี่แอร์ให้เวลาโด้หน่อยนะครับ ผมก็ชอบบริการพี่เหมือนกัน นะ พี่แอร์สุดสวย นะครับ เอ๊ะ
อ่ะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นโดรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน รู้สึกเหนียวเหนียวตัว
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมานะ
ขอบคุณครับ พี่แอร์ครับ นี่มันเยอะกว่าที่เราตกลงกันไว้นี่ครับ พี่แอร์ให้ผมเกินหรือเปล่า
โดเก็บไว้เถอะ ถือว่าพี่อ่ะช่วยค่าเทอมน้องดอม
ขอบคุณนะครับพี่
โด ฟังพี่ดีๆนะ พี่อยากชวนโดไปอยู่ต่างประเทศกับพี่
จริงเหรอครับพี่แอร์ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอ
แต่ว่าโดต้องไม่เอาลูกไปด้วย